สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจาโออเมริกา AROUND THE WORLD นะครับ เจอกันอีกแล้ว วันนี้อากาศดีมากฮะ ไม่หนาวจนเกินไป แต่มันกำลังอุ่นพอดีถ้าจ่าได้ใส่แจ็คเก็ตตัวนี้ ก็เลยขี้เกียจถอดนะฮะ ก็ ก็เลยใส่ไป ก็แต่ว่าอากาศดีมากฮะพระอาทิตย์ออก แอดแดดอ่อนๆ โอ้ยเหมาะงามขนาดนะครับ แบบอากาศนี่แบบใจเลยอะแม่นเลย ครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ กลางวันละก็ผ่านประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม วันนี้จ่าไม่ได้ไปทำงาน เพราะว่ามีคนเขามาตรวจบ้าน อาอย่างที่ทุกคนก็คงรู้ว่าจ่ากำลังจะย้ายไป ย้ายไปประจำการที่อื่นนะครับ แล้วก็ทางหลวงเขา ส่งคนมา survey มา survey อะไรเหรอครับ ก็มาดูบ้านจ่าว่า เดี๋ยวเขาจะต้องส่งมาคนมาย้ายของให้จ่ากี่คนกี่คน ต้องมีอะไรขนบ้างก็มีมอเตอร์ไซค์มีของมีของทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวเขาก็เขียน survey ว่า ควรเตรียมอะไรมาบ้าง เวลามา เริ่มแพ็คของนะครับเขาก็จะส่งทีมงานมาไม่ใช่เป็นทหารนะฮะก็จะเป็นบริษัทเอกชนนี่แหละ แล้วก็ไปรับงานจาก หลวงมา ก็หลวงก็เขียนออเดอร์ว่าเฮ้ยทหารคนนี้คนนี้จะย้ายแล้วมีบริษัทไหนที่จะรับงานก็ สรุปมาเราก็ไม่เห็นเงินก้อนนั้น เพราะว่าทางทหารเขาก็เขียนเช็คส่งไปให้บริษัทย้ายขนย้าย บริษัทย้ายของเนาะเขาก็มาจัดการให้เรา เพราะฉะนั้นเขาเข้ามาแล้วก็ตรวจบ้านจ่าทุกห้องเลยว่ามีอะไรบ้าง มีของอะไรที่จะเอาบ้างอันไหนไม่เอาบ้างอันไหนไม่เอาบ้างก็เอ่อ ก็ก็ประมาณเนี้ยฮะ นะฮะก็เช้านี้ก็ถือโอกาสไว้เลยว่าไหนๆก็มีธุระเรื่องคนมา survey เรื่องบ้าน ที่เหลือมาจ่าก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากนะฮะ <laughs> ถูกต้องนะฮะก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากก็ เลยวันนี้แอบไม่ไปทำงานนะฮะก็เลย มานั่ง เก็บทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ ตอนนี้ก็มาทำคลิปก่อน พาน้องหมาไปเดินนะฮะ งั้นวันนี้จ่าเข้าเรื่องเลยแล้วกันว่าว่าวันนี้จ่าจะพูดเรื่องอะไรนะฮะก็ไม่มีอะไรมาก เข้าเรื่องเลยแล้วกันฮะแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจนะฮะว่าทำไม <laughs> ว่าทำไมอยู่ดีๆ ยังสว่างแล้วอยู่ดีๆมันก็มืดนะฮะก็คือว่าเมื่อกี้จ่ากำลังอัดคลิปอยู่แล้วต้องพาน้องหมาไปเดินนะฮะน้องหมาทั้งหมดสิบชีวิตด้วยกันจ่าก็เลยพาน้องหมาไปเดินก่อนก่อนที่มันจะมืดเวลามืดแล้วเดินน้องหมาแล้ว มัน มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่ามันไม่เห็นไม่เห็นพื้นแล้วก็จ่าก็อายุเยอะแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปเดิน เหยียบ เดี๋ยวมันอาจจะลื่นหกล้มได้นะฮะหรือว่าภาษาเหนือเรียกว่าพะเลิดเดี๋ยวมันพะเลิดเนาะพะเลิดล่มหัวปักดินนี่เนาะโอ้แย่เลย โอเคครับ เข้าเรื่องเลยแล้วกันฮะที่จ่าพยายามจะมาคุยกันวันนี้นะฮะก็คือว่าวันนี้จ่าอยากจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับตัวปีกติดอกนะฮะว่า แต่ละกองทัพก็มีปีกหรูหราที่สวยงาม มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ คำถามที่มีคนถามจ่าว่าถ้าเป็นกองทัพบกในอเมริกามาเรียนหลักสูตร SEAL ได้ไหมครับหรือว่าถ้าเป็นตำรวจในอเมริกามาเรียนหลักสูตร SEAL ได้ไหมครับ คำตอบคือ อ่ะก่อนที่จ่าจะเข้าไป ให้คำตอบเดี๋ยวจ่าจะให้ทำความเข้าใจก่อนนะฮะว่า หลักสูตร SEAL สองปี สองปีอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้ว่าสองปีตลอดนะฮะมันก็จะมีโรงเรียนตรงนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวหยุด สองสาม เดือนแล้วก็มาเรียนคลาสนี้ต่อคลาสนี้ต่อคลาสนี้ต่อนะฮะก็คือเป็นหลักสูตรที่ยาวนานมากๆเลยฮะแล้วคุณลองนึกภาพดูสิครับว่า จะมีกองทัพบกกองทัพอากาศ กองทัพนาวิกโยธินมาเรียนหลักสูตร SEAL ทั้งหมดสองปีด้วยกันเนี่ย คำตอบก็คือว่าไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันใช้เวลานาน คุณจะมาเรียนหลักสูตร SEAL ไม่ได้คุณต้องเป็นกองทัพเรือเท่านั้น ถึงจะมาเรียนหลักสูตร SEAL ได้เพราะฉะนั้นมันไม่มีการข้ามสายพันธุ์หรือว่าข้ามกองทัพหรือว่าข้ามเหล่า แต่คุณต้องเป็นทหารเรือเท่านั้นถึงจะเรียนหลักสูตร SEAL ได้ จ่าคิดว่าทำไมคำถามนี้ มาถึงตรงนี้ได้ถ้าจ่าพูดอะไรผิดไป จ่าขออภัยด้วยนะฮะคือสิ่งที่จ่าเคยเห็นเนี่ยคือมีกองทัพบกมาเรียนจู่โจมมาเรียน SEAL มาเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันถูกใช่ไหมฮะที่เมืองไทยเขาทำกันได้เนาะถ้าจ่าเข้าใจไม่ผิดอ่ะ คือตำรวจก็มาเรียนได้มาเรียนหลักสูตร SEAL แล้วก็ได้ตัวปีกไปอ่ะอันนี้จ่าเข้าใจถูกหรือผิดนะฮะยังไงคอมเมนต์มาบอกด้วยนะฮะว่าถูกหรือผิดนะฮะแต่ว่าของอเมริกานี้ไม่ได้เลยนะครับอเมริกานี้ถือว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความลับอ่ะมันขึ้นอยู่ตรงที่ว่า กองทัพบกจะยอมเสียสละ คนคนทหารคนนั้นทั้งสองปีเลยเหรอเพื่อมาเรียนหลักสูตร SEAL แล้วกลับไปทำงานให้เขาต่อคือมันคงไม่มีแล้วมันยากด้วยแล้วมันทั้งเสียทั้งเงินเดือนทั้งเสียทุกอย่างอะแล้วเวลาสองปีเนี้ยที่กองทัพบกต้องสูญเสีย คนคนนั้นไปทั้งสองปีให้กับทหารเรือเนี่ยกองทัพบกก็ไม่ได้เวลานั้นคืนไงแล้วทหารส่วนมากของอเมริกาเนี่ยเรามีเซ็นสัญญากัน เซ็นสัญญาอย่างเช่นว่าถ้าคุณเซ็นสัญญามาทำงาน SEAL เนี่ยคุณต้องเซ็นสัญญาหกปี เพราะฉันต้องสอนคุณสองปีแล้วคุณมาทำงานให้เราสี่ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้หลักให้หน่วยอื่นกองทัพอื่นมาเรียนหลักสูตร SEAL มันไม่ได้ไงฮะเพราะเหตุผลนี่แหละเพราะว่ามันเป็นเวลาและเงินเดือนแล้วมันไม่ตรงกับสายงานซะมากกว่าไอ้โดยการที่ว่ามีแล้วมาประดับเครื่องยศแต่งกายเนี่ยมันไม่มี มันมันไม่มันมันไม่ มันไม่มีประโยชน์ต่อกองทัพหรือว่ากองทัพเรือหรือกองทัพบกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเรียน SEAL อ่าคุณก็ มาเข้า กองทัพเรือโดยตรงเลยนะครับโอเค แต่คราวนี้จะมีคนถามว่าอ้าวจ่า ได้เห็นคนคนหนึ่งเขาเป็น Ranger แล้วเขามี SEAL ด้วย จ่าไม่รู้ว่าคนไหนนะครับว่ามันมันก็มีอยู่แหละ แต่มันมีได้อย่างไรเหรอฮะก็คือว่า คนคนนี้เขามาสมัครเป็น SEAL ก่อนนะเรียนหลักสูตรหกปี อ่าสมมุติว่าคนนั้นสมัครมาตอนอายุสิบแปด เขาทำหกปีเสร็จ หกปีเสร็จเนี่ย อ่ะก็ ตีไปประมาณสักยี่สิบสี่ขวบ ใช่ไหมคนนั้นเขาหมดสัญญาหกปีละ หกปีเสร็จเนี่ยเขาอาจจะไปเรียนต่อตรีหรือโท แล้วเขามีวุฒิแล้วคราวนี้คราวนี้เขาก็ไปสมัครทหารบกเป็น Ranger หรือว่าเป็น officer เป็นนายร้อย เครื่องแต่งกายที่เขาเคยมีกับทหารเรือเนี่ยมันตามไปไม่ว่าคุณจะไปอยู่กองทัพไหน เหมือนกันถ้า ถ้าจ่าไม่รู้ว่าไอ้ตรงอกของทหารบกเขามีอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าอย่างกับของเป็นไอ้ตรงที่ติดอกตรงนี้เป็นของทหารบกเหมือนคล้ายๆหน่วยรบพิเศษอะยกตัวอย่างนะฮะ แล้วถ้าเขาหมดสัญญาเสร็จแล้วกับกองทัพบก แล้วเขาจะย้ายมาอยู่กองทัพเรือ แล้วเขาก็เรียนหลักสูตร SEAL ก็ได้ฮะอย่างนั้นมันได้นะฮะ คำตอบคือ ถ้าคุณยังอยู่ในราชการอยู่เนี่ยยังอยู่ในใน contract หรือว่าในการเซ็นสัญญาของทหารอยู่เนี่ยถ้าคุณอยู่กองทัพบกหรือว่านาวิกโยธินหรือ Space Force หรือ Air Force หรือ Coast Guard แล้วคุณจะมาเรียนหลักสูตรหน่วยรบพิเศษของกองทัพเรือคำตอบคือไม่ได้นะฮะ ถ้าคุณอยากจะทำต้องรอให้สัญญา ของหน่วยหรือว่ากองทัพไหนที่คุณเป็นอยู่ให้หมดก่อนแล้วก็มาสมัครเป็น กองทัพเรืออ้าว ครับมันก็สุดท้ายมามันก็จะเป็นแบบนั้นแหละฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้คนเข้าใจ มากขึ้นว่า เกี่ยวกับกองทัพ เกี่ยวกับการเรียนหน่วยรบพิเศษจากกองทัพอื่นมาเรียนหน่วยรบพิเศษของ SEAL ทหารเรือได้หรือไม่คำตอบคือไม่นะครับ โอเคครับวันนี้ก็พูดเยอะ มืดแล้วฮะแล้วยังไงเดี๋ยวจ่าขอตัวไปทำกับข้าวให้น้องหมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ครับวันนี้จ่าขอตัวไปก่อนนะครับแล้วคุยกันพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงพี่น้องคนไทยที่อยู่ภาคใต้แล้วกำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่จ่าขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วขอให้พระคุ้มครอง อย่างไรวันนี้จ่าขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับผม